ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมแอดนัทนะครับผม วันนี้ผมก็มีรหัสเกม Free Fire มาขายนะครับผมเป็นรหั สที่
Chegou a hora, solta o som.
ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะสิบกว่าแล้ว
Chegou a hora, solta o som.
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมของเยอะๆครับ ผม
Chegou a hora, solta o som.
นี่ครับท่าเต้นเลยๆครับ
Chegou a hora, solta o som.
นี่ไปดูกันที่ตัวละครก่อนเลยครับผม ตัวละครก็น่าจะตัวละครหลักๆครับเอล็อกครับ มีเอล็อก เคลลี่ไฮโตะ พาโลมาอะไรครบหมดครับผม ครบครับตัวละครครบ อยู่ที่แต่งตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านทรงผมนะครับผมทรงผมก็มีประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่ดูกันยาวๆเลยครับผม ทรงผมก็มีไม่มากครับผมนี่ครับแหล่ๆครับ นี่ครับทรงผมมีหนวดขาวครับนี่ มีหัวกระต่ายด้วย นี่ครับมีแว่นตาอย่างเหมาะครับผม ชุดชายอัดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม นี่ครับเสื้อทางผู้ชาย ก็มีประมาณนี้เลยครับผมนี่ครับ ดูยาวๆครับ เยอะจัดนี่ครับเสื้อดำกางเกงครับผม มีกางเกงสูทแดงด้วยกางเกง เตะบอล นี่ครับกางเกงขาว นี่ครับกางเกงอย่างเยอะก็กางเกงเนี่ยครับแหล่ๆครับผม รองเท้าก็มีรองเท้าน้ำเงินนะครับ ดีๆเลย แหล่ๆ แล้วก็มีทางด้านเซตนี้ครับผมของผู้หญิงเยอะจัด บัตรเพิ่ม อื่นๆครับ เดี๋ยวดูทางทางด้านตัวผู้หญิงนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวดูทางด้านตัวผู้หญิงครับตัวผู้หญิงว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวผู้หญิงก็มีประมาณนี้เลยครับทางนี้เป็นทางด้านทรงผมนะครับผมดูครับ ตัวผู้หญิงเยอะมากเลยครับเนี่ยดูมีหมวกเอฟด้วยครับผม นี่ครับแต่งตัวครับไปวันนิดนึงนะครับผมนี่ครับหัวแหล่ๆครับ หัวแหล่ๆครับผมหนวดขาวก็มีครับผมหัวกระต่ายก็ใส่ได้ครับ นี่ครับเยอะๆครับผ้าปิดปากก็มีครับผม นี่ครับแหล่ๆครับผมของแน่นๆครับโอ้โห ทักมา โอ้โหแป๊บนึงครับขอโทษครับขอโทษครับ นี่เป็นทางด้านเสื้อนะครับผมนี่ครับเสื้อ เสื้อก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่เลยครับผม โหคนทักมาขอซื้อรหัสเยอะมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับทำนี้ครับ กางเกงครับผม ก็ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม จะมีรหัสลงเรื่อยๆนะครับรหัสจะมีทุกวันเลย ใครสนใจ ไอ ดี ไหนก็ปิดได้ครับผมอันนี้รหัส ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม นี่ครับเซตนี้อย่างเยอะครับผมใส่ได้ไม่ต้อง รออะไรเลยครับเนี่ยมีเยอะมากหกเจ็ดแปดแปดชุดครับผม อื่นๆนี่ครับเป็นบาสกาครับ สกาไททันมารอแรกได้เลย ดูทางด้านคู่หูครับผม คู่หูก็ โหมีเยอะมากเลยครับมีครบครับคาสองตัวบนครับเนี่ยครับคาสองตัวบนที่เหลือมีครบหมดคู่หูครับอย่างเยอะแน่นๆนะครับผม แน่นๆนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับรหัสนี้ดูทางที่คอลเลกชันครับ ถ้าเต้นก็มีมีประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับถ้าเต้นแรๆครับอันนี้ นี่ครับบอกว่าแรกันนะครับตอนนี้ครับรหัสนี้ แล้วก็ถ้าปาดคอครับ ถ้าทรงหัวใจครับ ถ้าเอล็อกครับผมถ้าโปรยตังครับ ถ้านั่งบัลลังก์ครับผม ถ้าตบมือ แดบครับ ให้เรากุหลาบครับผม ของผมว่าถือว่าเยอะอยู่นะครับผมกระเป๋าสะพายครับกระเป๋าสะพายกระเป๋ากระต่ายแร่ๆครับผมกระเป๋าหมูแร่ๆกระเป๋าไก่ เนี่ยครับมีของแร่ๆครับอันนี้ก็แร่ครับผม ของแร่เยอะมากเลยนะ ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับเนี่ย ต้องสนใจครับ นี่ พาหนะนี่ครับพาหนะแร่ๆเลยสกิลรถเนี่ยโคตรนาน ใครไม่ซื้อพลาดครับเบคฟุตก็มีครับเบคฟุตโคตรเท่ นี่ครับรถเครื่องก็มีครบ แอร์บอร์ด แอร์บอร์ดก็ถือว่ามีครับพอเล่นร่มชูชีพ นี่ครับตามนี้ครับ รูปก็มีประมาณนี้ครับตาก็มีประมาณนี้ครับ ดูทางด้านอาวุธนะครับผม อาวุธก็มี เอ็ม โฟร์ นะครับผมเป็น เอ็ม โฟร์ กัญชานะครับกระบอกนี้ นี่ครับ ปืนแน่นๆครับ เอ เค damage ครับ เอ็ม สิบสี่ ตามในการยิงสองครับผม สกาไททันครับอันนี้ก็มีครับกอซ่าครับมีสองกระบอกให้เลือกครับ damage นี่ครับลั่นสอง เอส เค เอส อย่างเยอะครับ เอส เค เอส damage สองก็มีครับแม่นยำอันนี้แม่นยำอันนี้แม่นยำแล้ว อันนี้ magazine สอง ฟาร์มาสครับผม มากับความแรงไปเลยครับอัตราในการยิงหนึ่งความเร็ว reload สองครับผม เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับผม โอ้โหลั่นสอง นี่เป็นไง damage หนึ่งระยะสอง โอ เอ เอ็น เก้าสี่ ครับผมในราคาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นใครไม่ซื้อพลาด นี่ครับ เอ็ม พี ไฟว์ ครับอัตราในการยิงสอง damage สองก็มีครับ magazine สองก็มีครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับ damage หนึ่ง นี่ครับตอนนี้ครับผม พี เก้าสิบ damage หนึ่งอัตราในการยิงสองโคตรดีครับผม เหมาะจัดรหัสนี้ ใครไม่ซื้อพลาด โอ้โหนี่ครับไฮไลท์ไฮไลท์ นี่เป็นสองอัตราในการยิงสองครับความเร็ว reload หนึ่งถือว่าดีครับผม อันนี้ damage หนึ่ง magazine สอง ก็ถือว่าดีครับ อัตราในการยิงระยะสอง ถือว่าดีครับผมอันนี้ดีมาก สีเหลือง damage สองระยะหนึ่ง ผมว่าสีแดง สีแดงกับสีเหลือง แต่สีแดงมันแพงใช่ไหม สีแดงผมว่าสีเหลืองมันดีฟ่านะ ไม่รู้ครับแล้วแต่คนชอบครับสีเขียวก็ดีครับ สีขาวก็มีครับไปสีสองด้วยนี่ครับ ผมว่าแล้วแล้วแต่คนชอบครับ แต่ผมว่าซองเยอะจริง ก็สเปซ damage สองครับระยะสอง magazine สอง ซองควงเข่าด้วยนะครับเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นดูซองครับดู คุ้มๆอ่ะคุ้มๆอ่ะใครไม่ซื้อพลาดอ่ะ เอดับครับ นี่ครับปืนฮิวครับปืนฮิวสีแดงครับแร่ๆครับ นี่ครับปืนอย่างเยอะ กระทะแร่ๆครับผมอันนี้เป็นกระทะของขั้น ไหนไม่รู้นะครับแต่มันมาพร้อมขั้นครับผมเติมหนึ่งพันเพชรถึงได้นะอันนี้ แร่แล้วครับตอนนี้ครับกระทะใบนี้ เอาไว้ทอดไข่ครับ ดาบนี่ครับกระบองแร่ๆครับคาตานะก็มีครับ หมัด นี่ครับระเบิดระเบิดอันนี้โคตรแรงครับบอกเลยโคตรแรงระเบิดเนี่ย นี่ครับโคตรแรงครับระเบิดจนสลัดครับ เลือกใช้กันได้เลย นี่ครับไอวอลสุดแล เนี่ยถ้าใครรู้นะครับว่าไอวอลเนี่ย ราคามันแพงมากเลยนะ แล้วก็ซื้อยากมาก มันต้องเอาไปสุ่มอ่ะคนรู้เท่านั้นถึงจะรู้ครับ แล้วรหัสแค่หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะใครไม่ซื้อโคตรพลาดผมบอกเลยของยังคุ้มอ่ะเยอะด้วยเนี่ยครับไอวอลนี้ก็มีไอวอลนี้ก็มีครับ อันนี้ก็มี ดู เลือกใช้กันไม่ถูก นี่อันนี้ก็มีครับแร่ๆครับผมแร่ๆ เอ็ม เจ็ด เก้า magazine สองครับ อ่าคลิปนี้ก็ รีวิวแค่นี้มั้งครับผม อ่าตามนี้เลยครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครสนใจก็กดลิงก์ใต้เฟซเฮ้ยกดลิงก์ใต้คลิปผมมาเลยนะครับผมพูดผิดต้องขออภัยเลยครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้มาเลยครับผมทักเฟซส่วนตัวผมมาเลยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
Let's warm up. Let's warm up. Let's warm up.